จารณ์ตามอารมณ์คอนเทนต์นี้จะบอกถึงคนที่ชอบร้องไห้ออกสื่อ ครูไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งเหมือนกันนะแต่คนที่มาแบบมีอะไรมีกระแสดราม่าอะไรก็ร้องไห้ร้องไห้เนี่ยมันต้องวนมาสู่จุดแรกก่อนว่าก่อนทำมึงคิดหรือยัง ถ้ามึงคิดแล้วแล้วมันพลาดอะมึงจะร้องไห้ทำเหี้ยเหรอ มันพลาดไปมึงก็แค่แก้มึงจะมาร้องไห้เรียกร้องความสนใจอะมันครูคิดว่าพฤติกรรมร้องไห้เนี่ยมันเป็นสารตัวหนึ่งที่มันบอกถึงเราอาจจะมีความอึดอัดหรืออะไรอยู่ข้างในเราสามารถร้องไห้ได้นะเว้ยแต่ไอ้ร้องไห้ออกสื่อมึงทำเพื่อคนที่จะร้องไห้เพราะคนอื่นเห็นเนี่ยมันมีไม่กี่ปัจจัยค่ะหนึ่งเรียกร้องความสนใจ สองขาดความอบอุ่นสามมึงมีปมในชีวิตป่ะสี่มึงต้องการที่จะกลบเกลื่อนความผิดหรือการกระทำของตัวเองป่ะไม่รับผิดชอบการกระทำตัวเองอ่ะครูจะบอกหรือครูก็ไม่สามารถให้ทุกคนแกร่งเท่าครูได้นะอย่างอย่างแม่ตั๊กเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาป่วยเขาต้องทำงานช่วยเหลือคนมึงจะมาขอกูทำไมเอ่อทำท่าจะเป็นจะตายตอนที่ตำรวจเอาไปอ่ะแล้วทีเนี้ยไอ้ปากดีๆก่อนที่คุณจะถูกจับอ่ะมันหายไปไหนมันเหมือนมีมันมันใช่คนเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะอีตอนที่คุณยังไม่โดนคดีหรือคุณยังไม่โดนยังไม่มีกระแสเข้ามากระแสเรื่องทองคุณเข้ามาเนี่ยคุณเป็นเหมือนเทวดาเลยอะแล้วก็พูดจาดูถูกคนอื่นเอ่อใช้ชีวิตหรูหราอวดและครูคิดว่าคนรวยอ่ะไม่มีใครมานั่งอวดแบบนั้นอ่ะคนที่อวดส่วนมากรวยไม่จริงอ่ะนึกออกป่ะครูอยู่ในสายอาชีพขายตรงคุณรู้จักธุรกิจขายตรงไหมคะเมื่อก่อนมันจะมีธุรกิจขายตรงหลายแบรนด์มากเลยนะคะแล้วมันจะแพร่หลายในสังคมเรามากเลยนะคะทำเป็นลูกโซ่อ่ะเธอไปชวนคนนี้คนนี้ต่อทีมเธอแล้วอีกคนต่อทีมเธอขายเธอเธอจะได้ค่าคอมจากเขาอะไรเงี้ยแล้วก็สต็อกสินค้านู่นนี่นั่นมันมีเยอะมากเลยนะคะธุรกิจออนไลน์พวกนี้ เครือข่ายออนไลน์พวกนี้นะคะเป็นเหมือนลูกโซ่นะคะเยอะมากนะคะและไอ้พวกทำงานธุรกิจแบบนี้ก็จะเอารถสปอร์ตมาจอดที่บ้านไปถ่ายรูปหรูจริงๆไม่ใช่รถมันหรอกค่ะเช่ามาจอดแล้วก็หลอกให้คนอะมามาว่าเนี่ยถ้าคุณทำธุรกิจเครือข่ายนะคุณจะมีเงินมีเป้าหมายคุณต้องชัดเจนเป้าหมายคือทัศนคติมันดีนะคือเขาสอนให้เรามีทัศนคติในมุมมองการใช้ชีวิตแบบบวกดีแต่มันก็ขายฝันในมิติหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ตื่นรู้มากพอนะคะกูใช้คำว่าตื่นรู้นะตื่นรู้คืออะไรกระแทกฉันเรียนรู้พิสูจน์มันด้วยตัวเราเองนี่คือคำว่าตื่นรู้ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะทีเนี้ยถ้าเรามาดูว่าคนที่ร้องไห้ออกสื่อส่วนมากอ่ะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยใช้สมองก่อนทำอ่ะกูใช้อย่างนี้นะอ่ะอย่างป้าประตูน้ำเนี่ยด่าคนไปทั่วเลยมีกระแสอะไรด่าเอากระแสไว้ก่อนกูทำคอนเทนต์เอากระแสไว้ก่อนแล้วพอใครฟ้องใครจะทำอะไรคุณใครตอบโต้คุณคุณก็มาร้องไห้ฉันแก่แล้วฉันไม่ได้คิดตบหัวคว่ำจริงถ้าเป็นญาติครูเป็นป้าครูเป็นแม่เป็นยายครูนะครูจะเอามันไปเก็บไว้ในห้องมึงอย่าออกมาเจอใครมึงอยู่ในบริเวณบ้านมึงอย่าเล่นโทรศัพท์จริงๆอีป้าประตูน้ำเนี่ยนะคือ ถ้าครูเป็นลูกเป็นหลานนะครูจะขังมันไว้ในบ้านอ่ะคือขังไว้ในบริเวณบ้านอ่ะนึกออกป่ะไม่ต้องออกไปเล่นโทรศัพท์ที่ไหนอ่ะไม่ต้องออกไปเจอใครอยากกินอะไรกูซื้อมาให้คือออกไปก็สร้างแต่ความอับอายอ่ะพอไปทำอะไรไม่ดีไว้หรือว่าไปทำอะไรพาดพิงคนอื่นไว้แล้วเขาเอาเรื่องกลับ เออร้องไห้ฉันเป็นอัมพฤกษ์ฉันแก่แล้วฉันได้ไม่อะไรอย่างเงี้ยคือมัน มันทำให้ลูกหลานอับอายนะในความคิดครูนะคนใครเขาจะบอกว่าดูแม่เธอเถอะดูแม่ยายเธอสิป้าเธอสิอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงอะไม่คิดว่าลูกหลานจะอับอายกับการกระทำนั้นหรอ ทีนี้ถ้ามาวนในสองผัวเมียเนี่ยก็คือป๋าเบียร์กับแม่ตั๊กเนี่ย คือคอนเทนต์เขาทุกคอนเทนต์อะครูไม่ชอบมาตั้งแต่เขาเอาทองมาอ่ะไปค่าขนมค่านั้นค่านี้ครูแบบเฮ้ยเหี้ยทองจริงเหรอจะเล่นอย่างนั้นทำไมในเมื่อให้ไปเดี๋ยวมันก็ต้องเอาคืนกลับมามันอยู่บ้านเดียวกันคือ คนที่ อย่างครูอะไม่เชื่อตั้งแต่แรก ไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วคอนเทนต์นะมันปลอมตั้งแต่แรกเนาะแต่ถามว่ามันมีตาสีตาสา คนที่เขาไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาได้เล่นโซเชียลหรือหรือหรือหาความรู้ขนาดนั้นแค่เขาเอาเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงหาเช้ากินข้าวเขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็แทบจะไม่มี ชีวิตที่ที่จะมานั่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้ามาสำรวจชีวิตของใครได้ขนาดนั้นน่ะเขาก็มักจะอยากมีชีวิตแบบนั้นแล้วก็เชื่อถือว่าวิเขาดังว่ะเขาเป็น คนดังในโซเชียลว่ะเขามีคนมีตังว่ะเขาน่าจะใจดีจริงก็จะถูก เป็นค่าการตลาดของเขาไปเนาะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคนที่ ออกมาร้องห่มร้องไห้ออกกระแส วันนี้ใครก็ตามฟังคอนเทนต์ครูนะคุณเลิกเป็นคนเรียกร้องความสนใจก่อนไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใครมีค่ามากน้อยแค่ไหนนะมันอยู่ที่ตัวคุณหมดเลยถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เรียกร้องความสนใจอ่ะหรือสร้างปมให้กับตัวคุณอ่ะเอาง่ายๆคุณเป็นคนขี้ประชดไหม ทะเลาะกับแฟนออกไปประชดทั้งที่มึงก็ไม่รู้มึงจะออกไปตากยุงทำไมอะไรเงี้ยคือไอ้นิสัยเรียกร้องความสนใจเลิกถ้าไม่เลิกมันจะติดนิสัยมันเป็นสันดานไปเรื่อยๆทุกพฤติกรรมนะเรียกร้องความสนใจจากแฟนเรียกร้องความสนใจจากสังคมจากพ่อแม่จากที่ทำงานหรืออะไรก็ตามคุณไม่มีทางได้ความเห็นใจค่ะเขาจะเห็นใจคุณอยู่แค่ช่วงหนึ่งนะคะจากความเวทนาสงสารนะคะแต่เขาจะไม่ได้รักคุณจากสิ่งที่คุณเรียกร้องความสนใจแต่ถ้าคุณอยากให้ใครรักคุณจากสิ่งที่คุณรักคุณจริงๆอ่ะคุณต้องสร้างแก่นแท้ของชีวิตอ่ะก็คือสร้างปัญญาให้แก่ตัวคุณเนี่ยสร้างคุณภาพของชีวิตคุณอ่ะอย่าไปร้องไห้ให้ใครเห็นว่าคุณอ่อนแอเลยมันดูกระจอก จริงๆคนที่ร้องไห้อะไรก็ร้องไห้อะไรก็ร้องไห้น่ารำคาญคุณคุณไม่ชอบเลยนะอะไรก็ร้องไห้อะไรก็บ่นอะไรก็บ่นบางทีเฮียแล้วคนพวกนี้แม่งก็ชีวิตก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งนะคะแต่คนที่เขาแบบแม่งเจอแล้วกูกลับมาอยู่กับสติของกูว่ะกูร้องไห้คนเดียวว่ะ แล้วเขาก็ตื่นมา ลุยต่อ คนพวกนี้ล้มแล้วเด้งล้มแล้วเด้งสุดท้ายเขาจะกลายเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคมในพวกนี้มีอะไรนิดนึงก็ร้องไห้ออกสื่ออกหักก็ร้องไห้ออกสื่อ ไม่มีโอ้ร้องไห้ร้องไห้มึงมีน้ำตาคนเดียวไง คนอื่นก็ร้องไห้เป็นไอ้ห่า จริงๆ ก็ประมาณนั้นแหละครูก็รู้สึกว่า ไปร้องไห้เอ่ออะไรนะอยู่โรงพัก อืออีบทบาทที่มึงตอนมึงไลฟ์สด อีตอนมึงสร้างภาพหายไปไหนวะ อีป้าประตูน้ำอีกไอเออ โอ้หลายเรื่องเนาะไอ้พวกนี้ก็นี่แหละ คุณค่าของเรามันอยู่ที่การกระทำของเรา สุดท้ายกระทำไม่ดีชีวิตก็ไร้ค่าไปจนตายนั่นก็จะกลายเป็นตาบาปในชีวิตของเรา